สวัสดีค่ะ หลังจากแม่น้อยบ่ได้ถ่ายคลิปมาเป็นสองอาทิตย์ละมั้ง เมื่อคืนนี่ฝนตกค่ะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ เบิ่งต้นไม้แม่น้อย แตกดีปานหยัง บ่แตกแต่ต้นไม้เลยพี่น้อง สำคัญหญ้า แต่ว่าหญ้าหลายก็บ่ย้านดอกคุณตามาตัดล่ะกับคุณยาย มื้อนี้คุณตาคุณยายมา อันพอดีหลานชายมาควอรันทีนอยู่บ้านครบแล้ว ก็เลยไปตัดหญ้าซอย คุณตากับคุณยาย เบิ่งเบิ่งบักสับปะรดแม่น้อยเริ่มร่วงแล้วเด้พี่น้อง เริ่มสุกล่ะ พุ่นบักบวบ โอ้ย ยาวหายยาวขาด เดี๋ยวสิไว้เฮ็ดพันธุ์ตัวนี้ อื้อกล้าไม้ ที่แม่น้อยลงคลิปอันการเพาะนะ เดี๋ยวแต่ไว้ซ่อมม้วนที่ว่าเราปลูกลงไปแล้ว พุ่นหมากเสาวรส สิอันนั้นแหน่จักหน้อยหนึ่ง มื้อนี้หลานว่าสิอั่น ตัดหญ้าเข้า แล้วสิหว่านปุ๋ย เหลืองเหลืองพี่น้อง มื้อนี้หลานว่าสิเฮ็ด หญ้าหลาย อันนี้ต้น อิหยังเกาะ อัญชัน มันแดดแดดแม่น้อยว่าสิเก็บเอาไว้ถ้าต้มอยู่ ไปตากแดด อื้อ แฉะขนาดเลย สิลงไปอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เป็นตาลงอยู่บ่ คือจื้นแท้ เดี๋ยวให้มันหมาดๆกว่านี้ก่อนแม่น้อยจั่งสิลงไป มาฮอดหม้องนี่ล่ะ เบิ่งแหน่ต้นไม้ น้องชายว่าเจ้าก็ถ่ายรูปมาให้ข้อยเบิ่งแหน่ ช่วงนี้พอดีแม่น้อยมีมีงานผ้าค่ะ งานผ้าแล้วมันเป็นงานเร่งนำ แม่น้อยก็เลยบ่ได้ลงไปถ่ายคลิปถ่ายหยัง น้องชายว่าถ่ายคลิปแหน่ยายว่าซั้นถ่ายคลิปถ่ายรูปมาให้เบิ่งแหน่ อันผู้อยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ บ่ได้อั่น อากาศโล่งสบายคืออั่นบ้านนอกเรา พอบ้านเรามันก็พออยู่อยู่ถึงว่ามีโรคมันก็ได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับต้นไม้เนาะ ก็ที่ตนซุมมันผู้เพิ่น เก็บกักตัวอยู่ในกรุงเทพเนาะ อยู่บ้านเราอย่างขี้ร้ายว่าบ่ได้ไปไสมันก็มีหม้องย่างไปอยู่ในรั้วในสวนอยู่ นะก็มีเล็กๆน้อยๆแม่น้อยก็บ่ได้ปลูกหลาย ก็พอได้ย่างได้ พอได้ย่างพอได้เบิ่ง ลูกก็เรียนออนไลน์พี่น้องเอ้ย มื้อข้างหน้ามันสิเป็นไปแนวใดเนาะกับโรคกับภัย แต่ว่าเราก็อยู่กับต้นไม้ต้นไหลนี่ล่ะ พอได้ย่างพอได้เบิ่ง เบิ่งเครือกล้วยแม่น้อยเบิ่ง อันนี้กล้วยกำลังออก อันนั้นยะนางแดง พอต้มเป็นยาแล้วแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง น้ำมันแดงๆ ขับเลือดขับลม ดีอยู่ ช่วงนี้แม่น้อยอาจสิบ่บ่ค่อยได้ย่างลงไปถ่ายบ่ได้ย่างลงไปสวนยามมื้อเช้ายามมื้อแลง เร่งเฮ็ดงานให้ลูกค้าเพิ่น ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็เฮ็ดเบิดมื้อเท่าค่ำ เร่งเฮ็ด ก็พอดีหลานชายมาควอรันทีนครบแล้วก็ สิได้เฮ็ดเวียกช่วยคุณตาคุณยายตั่วบัดนี้ เป็นตัวแทนแม่น้อย เฮ็ดช่วงนี้ ก็กลับมาตัดผ้าคือเก่าติพี่น้อง อะได้ผ้ากองบักใหญ่เลย สี่สิบกว่าชุด อันนี้รีวิวผ้า ที่ม่วนแม่น้อยท่าลูกค้ามาเอา เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยนั่งทำงานขอบคุณค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ